ก็สวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชมกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับช่อง 9Topai Next Station นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสซื้อไม้ตียุง ยี่ห้อ Yage นะครับ รุ่น YG-D005 ตัวนี้มาพร้อมกับสายชาร์จ Micro USB นะครับ ขนาดของไม้ตียุงตัวนี้ความกว้าง อยู่ที่ 23 เซนติเมตรความสูงก็คือความยาวอยู่ที่ 48 เซนติเมตร ความหนาของก้านอยู่ที่ 4 เซน นะครับ ดีไซน์สวยงามน่าใช้นะครับ ตัวนี้ วัสดุเป็นพลาสติกคุณภาพระดับปานกลาง มีระบบสัมผัส แตะแล้วตีตีตีได้เลยนะครับ ถ้าไม่แตะก็ไม่เปลืองแบต มีตะข่ายกันช็อต2ด้าน ก็คือตรงนี้นะครับ จะมีตะข่ายทั้งหมด3ชั้น ก็คือ2ด้าน ข้างหน้ากับข้างหลัง จะเป็นตะข่ายกันช็อต ตรงกลางช็อตครับ เอาไว้ช็อต แบตเตอรี่อยู่ได้นานนะครับ ชาร์จ 3-5 ชั่วโมงเต็ม ตีได้สูงสุด 1 เดือนนะครับ ก็แจ้งไว้ เวลาชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ ชาร์จเต็มแล้วก็ขึ้นสีเขียว ร้าน รับประกัน 7 วันหลังจากที่เราได้รับสินค้านะครับ อันนี้ผมไม่ได้มี ส่วนร่วมอะไรกับร้านนะครับ เพียงแค่ ผมไม่มีอะไรทำก็เลยมารีวิว ให้ทุกท่าน เผื่อทุกท่านเอาไปตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นสีขาวๆสีเงินๆตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้เป็น ไฟสถานะแจ้งเตือนนะครับว่า ถ้าเราเนี่ยกำลังจะตีนะครับ ไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ ตอนนี้ตีได้แล้วนะครับ ก็คือถ้ามีอะไรผ่านเข้าไปโดนตะข่ายตรงกลางก็คือช็อตนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับนี่ครับ ตัวระบบสัมผัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอามือจับปุ๊บสีแดงจะติดนะครับ ก็คือพร้อมทำงานนะครับ แล้วก็ จะมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แบบนี้ <coughs> คือปิดนะครับ เลื่อนขึ้นคือเปิด ก็คือเป็นระบบ 2 ชั้นนะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็มาสัมผัสตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะติด ถ้าเราเอามือออกก็เหมือนกับปิดเครื่องนั่นแหละครับ มันจะไม่กินแบตก็เพราะตรงนี้แหละครับ ก็จะมีรู ชาร์จไฟ DC นะ เป็นแบบ Micro USB ตรงนี้เป็นรูแจ้งสถานะไฟชาร์จ เต็มแล้วหรือว่าชาร์จอยู่ ก็วัสดุดีไซน์ก็จะมีประมาณนี้ นี่ครับด้านข้าง แล้วก็มี โลโก้ Yage พร้อมกับคำเตือนนะครับ ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กขณะชาร์จแบตเตอรี่ห้ามวาง จาก ห่างจากให้วางนะครับ ก็คือให้วาง จากสิ่งที่ติดไฟง่ายและห้ามเข้าใกล้วัตถุไวไฟนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ เป็น น็อตที่ไขยึดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยว สำหรับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ให้ดูท้ายๆคลิปนะครับ ก็ สำหรับ ข้อดีข้อเสียนะครับ ก็มีอยู่นะครับ ผมจะสรุปข้อดีออกให้ฟังนะครับว่า ข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อดีก็คือชาร์จครั้งเดียวนะครับ ตีได้นานสูงสุด1เดือนนะครับ ไม่เหมือนกับไม้ตียุงทั่วไปตามท้องตลาดที่ต้องชาร์จบ่อยๆ เวลาเรา เผลอนะครับ เอามือ ไปจับโดนไม้ตียุงแบบนี้ มันก็จะไม่ช็อตนะครับ เพราะว่ามีตาข่าย กันทั้งสองด้านนะครับ ตัวช็อตจะอยู่ตรงกลางนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเอานิ้วเข้าไปแหย่ เวลานั้นนะครับ ถึงจะช็อต แล้วก็ได้ระบบสัมผัสนะครับ ถ้าเราไม่สัมผัส มันก็จะไม่พร้อมใช้งาน เราก็จะไม่เปลืองแบตนะครับ ดีไซน์สวย เหมือนของตกแต่งบ้านนะครับ ถ้าเราจะใช้งานเราไปวางไว้ตามมุมต่างๆห้องมันก็ ของห้องนะครับ มันก็ไม่รกนะครับ มันดูดีนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็คือขนาดแผงช็อตนะครับ มันเล็ก ขนาดแค่ 23 เซนเองนะครับ เวลาเราตียุง เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย มันตีไม่หมดทุกตัวนะครับ เราต้องวิ่งตามไปนะครับ ถึงจะตีได้ครบนะครับ ถ้าวิ่งไม่ทันก็เอาไว้ตีวันหลังนะครับ วัสดุ เป็นสีขาวนะครับ เวลาเกิดรอยแล้วเห็นชัดเจน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นรอย เราเห็นชัดเจนนะครับ แต่ก็ไม่มีผลนะครับต่อการใช้งาน เพราะว่าเราซื้อมาใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเก็บ ก็สำหรับท่านใดนะที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หากท่านถูกใจหรือชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องผมก็มีคนซับมาแล้วขึ้นมา 3 คนนะครับ จาก 4 คน ตอนนี้รวมทั้งหมดมี 7 คนแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่าน โปรดกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ